สวัสดีครับผมดกวกาผมไม,ม,ม่มีชแน,นลนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน Pocket, มเกม Pocket Tournament DX นะครับผมมาวันนี้ผมจะมาจัดมิวทูเลยนะบอกก่อนนะว่าเล่นไม่เป็นนะมนะิวทูเน่ะเพราะว่าน้องขาประจำา็ขขาขอให้เล่นมิวทูให้ดูเนาะผมคอมบูไม่เป็นนะอันนี้สป,ปอร์ตก็สูนะ่มเนาะโอเคสปอร์ตสุ่มด่านสุ่มนะจ๊ะ ก่อนจะรับชมก็รบกวนกดไลค์กดซับสไครต์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเล่นไม่เป็นนะผมก็คงออกออกออกแต่ท่าทั่วไปนะคอมโบไม่เป็นมิวทูเป็นตัวที่ผมแบบไม่ได้เล่นไม่ได้ฝึกเลยอะก็เล่นเล่นไปเฉยๆอ่ะเล่นดูสกิลอันติแค่นั้นแหละฮึมสปอร์ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไหมไม่มีเล นีกนโอ้ยนี่ไโ้ยไม่ได้เอาเตอร์บิสสเอาไม่ได้โอ้ยโ้เดี๋ยวทำหลอดเทียผมหมดเที่ยงเลย w h a เฮ้ยทำไมหลอดซิงที่ผมไม่ขึ้นเลยอะโอ้ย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 เี้ยจับซิงคไม่ได้เฮ้ยทำไมหลอดไม่ขึ้นนะ่ะหลอดเขาจะเต็มแล้วอะเกิอเดอะไรขึ้นวะอะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมมันออกดีแล้วแล้วหลอดหลอดแปลงร่างมันลด ุยตายตายตายโอ้โหโดนกูงโดนเนิบเกินได้ขึ้นอุ้ยเอากดสุดท่าด้วยด้วย นี่เนี่ยเ้ยนี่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 เนี่นเนี่ยเฮ้ยห่กอแตกเอาไป หหลอดขึ้นยากมากกอะมิวทูอ่ะหรือมันเก่งไปว่าเขาเลยบแบบว่านึกล็อกให้มันหลอดขึ้นยากๆปะนอกจากจะแพ้อะไรงี้โอ้ยโอ้ผิดพายละไม่ไง นี่ไงแปลงแม่งเลยไม่มีไฮตูบีนคีอเรื่งไม่โดนอืมควรจะได้ใช้อันติไม่ไมมกล้าเมนทูปั๊บกาที่หน้าเดี๋ยวแปดโฮนี่ไงจับแม่งเลย แขนยังยืดโอเคเกมพลิกเกมพลิกไปนอนลาไม่เงียใส่โฟัท ใส่สายต้องทำใส่สแล้วเหมือนนี่อันนี้ไม่เข้าฉากต่อปุ้ยอื่ดเฮ้ยนี่อย่าแล้วโอ้ยปุ๊บซ้ำอีกเฮ้วิสลแอมอ้หอ้หอ้หอย่าละอยละ นี่สุดยอดสุดยอดตบสวยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโทรศัพท์ดัง บีต่อผมเล่นคลิปหนึ่งก็สามแมตช์นะแต่ว่าถ้าหัวร้อนอยากแก้แ้นก็เป็นสี่เด okay. ี๋ยวดูก่อนมันในคลิปที่แล้วนะเนาะต้องมีการล้างแขนเกิดขึ <h <h ้นบ้างแหละเพราะปั่นใครปั่นจักรยานบะชมูเจอกันหน่อยเพื่อนอันนี้ผมจะออกสกิลนะผมไม่มามัวห่วงเรื่องหลอดแลงล่างนะ

นี่ไง <c oughs> ขอภัยนะอ<ม>ืมมาจะกดคลิกดูคลิกดูโอ้ยแปลงเก้าเอะวันนี้เพื่อนทำอะไรได้บ้างไม่ไง ไม่ไงอุ้ยมันไม่ดนไม่ไงนี่ไงดีปาร์ตตามจับอุ้ยไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ไม่งนี่ไงนี่ไงนี่ไงดนดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตรงรูมอัดเลยต่อเข้าที่หน้าพลังขึ้นเตา อืมดวงอ๋ปล่อยไม่ขาหัวมึนี่นี่ปเตอร์จับแม่งเลยอัวไม่กล้าไงนี่นี่อุ้ยอุ้ยตายอุ้ยมุนจะดอกม่นจะดอกอ้อ้ตายตายตายนี้ตายกันไม่ได้ อืมไรดิคิดอู้ยเกือบตายอุย้ยมันเร็วมันเร็วโหมันเร็วมากแปลงไม่กล้าไอเราแปลงได้แล้วนี่จัดไปดีงั้นนี่เนี่ย ที่เหมืนเคยจะตายแล้วมันไม่ได้วะ่ะอุอ้ยเฮ้ยสะพอโอุ้ยนี่ไงนี่นี่เฮ้ยโอ้ยโอ้ย

xòi. Để cứu hắn thì mình. Úi. Thằng lù. ôi, cắt ra, nó cắt ra. Ôi, úi, đùm to ไม่มไงเอาต้องแปลงต้องแปลงไม่ได้กาะ <All ready? S 1> right. ไม่มีไง <The boy. S 1> อืม <Yeah. S 1> ยอดเกือบแล้วเกือบโดนส่วน <c oughs> ไม่มัดเจ้าพิภพติ <c oughs> ดเข้าอือ นี่อ่ะอันนี้มันมิวเมก้ามิวทูเอ็กหรือ Y วน์วะเนี่ยผมไม่ได้เป็นแฟนมิวทูนะเลยมันจะใส่ใจเท่าไหร่แต่รู้ว่าไท่แค่นั้นเองแต่ผมชอบอีกร่างนึงมากกว่านะไอ้ร่างที่แบบว่าที่มันหัวมันจะยืดออกมาหน่อยตัวเล็กๆอะ่ะเออชอบร่างนั้นมากกว่ามาดูยีต่อตัวอะไร แมสุดท uh, ้ายหรือเปล่ากิงก้าโอ้ตบโปรดเลยดูโดมด่านโดมใต้ทะเลมาอุฮยวุ้ยไม่ไงตัดไปก่อน อุ uh. oh. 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 um. right. s <S uh ้ยหรืตด่กดตั uh ้งนานไม่ค um ่อยติดลอยไ้กลับอไม่ได้อุ้ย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 เอาที่อุ้ยโดนกลับคืน โอ้ยโดนดูดโอ้โยเลือดลิ้นไม่ได้รวดรวดเลยวะใช้รูปพันแล้วมันก็แคนเซิลแล้วมันก็ปาดลิ้นใส่ใช่ไหมเดี๋ยวจะเชื่อโอ้เมื่อกี้ลืมแชร์สปอร์ตด้ว้ยอืมให้ไงฟันไปทีหนึ่งไอ้ริวสวยนะฟูมีที่โอ้ อ,อ,อ,อุ้ยเขาเต้อไม่ออกอุ้ยเกาะแต่นี่ไงนี่ไงนี่แทกเข้มาอืออคนผิดท่านี่นี่น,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 นี่จับนี่ทุกคนอือ <c oughs> ดีนะบล็อกได้ยยเยอะมึงงันดูคอมโบยาวๆเลยมาขมขอท่าก่ๆอุ้ยมันหลบได้ไม่เงเต็ม, í, ม,ม,มเต็มิี้นี่เอฟี่นั่งแฝงมีก็าไะเอ้าลอยไปไหนวิีนี่เอ้า

อุ๊ยโอ๊ตโอ้ตเฮ้ยโน่ o no เเกือบเกือบไปแล้วเนหลือสองเฮ้ยทำไมผมดูที่ผมอัดมันแหลกๆวะเพราะอะไรวะไม่รู้ฮะเกือบแพ้นิดเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ย สายเอาไม่ได้โอ้ยใครเรียใครเรียกใครเรียกใครเรกเล็บมีสวยโอ้ยโอ้ย,อย,อยนีสับเลย,ยมาดิจ ยอมโดนนะได้รีปิดสวยๆสวยตายอันตรีอาดหน้าโดนไหมสวยจบจบเกมแบบสวยๆไอวันพางเอาเลือเ่องนี้หน่อตายนึกว่าเนี่เรื่องโอเค จบไปแล้วคลิปแรกของปีนะที่ลงช่องอืต้องพูดปิดคลิปว่าไงนะลืมไม่ได้เล่นนานไม่ได้อัดคลิปนานโอเคยังไงก็สวัสด,ดีสวัสด,ดีปีใหม่ย้อนหลังนะอันนี้เป็นคลิปแรกของห้องนี่ผมลงเนาะคลิปแรกของปีเออขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากไปก่อนบายบายครับผม ืม hmm. เจอกันจ้าเอาได้เสื้อแล้วนะ